ผมจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายแยกปลัดกระทรวงกลาโหมออกจากกองทัพ จากผู้บัญชาการฐานสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพที่คุณนิพัฒน์ทองเล็กพูดอะไรไปผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายเหล่านั้นพี่น้องจะได้ไม่เข้าใจคนผิด พี่น้อง
ต้องถามท่านชัยวัฒน์แล้วแหละว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มองอย่างนี้ แล้วก็มองผบ.เหล่าทัพผิดหมดเลยถ้าอย่างนั้นน่ะคือแบบมองในแง่ลบเล่นตีสองหน้า อย่างนี้
แม้แต่วันนั้นที่ในห้องประชุม ผมไม่ได้เห็นด้วยตัวเขานะเพราะว่าผมนั่งอยู่ในซีกซ้ายมือของห้องประชุม
ครับ
ประมาณแถวที่3หรือแถวที่4นะ เขาบอกว่าปลัดเข้าด้วย แล้ววันนั้นปลัดเข้าห้องประชุมทำไมไม่ได้นั่งกับผู้นำเหล่าทัพอ่ะ ปลัดนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ย
เขาไม่ให้อยู่ในพวกเดียวกันด้วยหรือเปล่า
พอทีเวทีเมื่อวานนี้ทำเป็นแน่ว่ากันไปเนี่ยมันบอกถึงว่าคนคนนี้เนี่ย
ครับ
จุดยืนเป็นอย่างไรจิตสำนึกเป็นอย่างไรจริงๆจิตสำนึกจริงๆก็รับใช้นักโทษสุดจิตสุดใจเหมือนกัน
ครับ เขาบอก
เพราะว่าถ้าไม่เดินพฤติกรรมอย่างนี้
ครับ
ก็รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองวันนี้คงไม่ได้นั่งปลัดกระทรวงกลาโหม
เพราะฉะนั้นเมื่อได้ตำแหน่งมาก็ต้องใช้งานถูกใช้งาน
ใช่ ใช่ไหม อันนี้เมื่อพูดถึงในนี้ก็ต้องมีอีกคนหนึ่งซึ่งพฤติกรรมอันเดียวกันพี่น้องจะได้รู้ว่าโอ้ทำไมเรื่องวันนี้มันไม่จบเป็นทางการไอ้ระบอบทักษิณมันเป็นยังไง
ครับ
จะได้รู้ว่าคนที่ดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองวันนี้เนี่ยมันรับใช้ระบอบนี้อย่างไร
คนนั้นคือ
อดุลแสงสิงแก้วก็ไม่หนีกัน
ผบ.ตร.
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องไปสงสัยเลยว่าทำไม ตำรวจถึงอุ้มรัฐบาลนี้สุดจิตสุดใจ
ครับ
ทำไมกำนันสุเทพถึงบอกว่าจะต้องจัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติใหม่ในการปฏิรูปบ้านเมืองเพื่อเอาออกจากคนคนเดียวคุมเบ็ดเสร็จแล้วคนคนเดียวไปรับใช้นักการเมือง
ครับ
ถูกไหมมันโยงกันอย่างนั้น อดุลแสงสิงแก้ววันนี้ก็เทียบชั้นกับเหมือนพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ซึ่งคุณเกิดหรือยังไม่รู้ <laughs> แต่เผ่านั้นดังในช่วงเมืองไทยประมาณ 2,500 ในยุคจอมพลป.จอมพลสฤษดิ์
ครับ
หลังจากนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็ทำการรัฐประหาร แต่พื้นฐานของอดุลแสงสิงแก้วกับเผ่าต่างกันศักดิ์ศรีต่างกัน เพราะเผ่าเนี่ยเขามาจาก การเป็นทหารบกแล้วโอนตัวมาเป็นตำรวจ
ครับ
มาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจยศพลตำรวจตรี แต่อดุลแสงสิงแก้วไม่ได้จบโรงเรียนเตรียมทหารมาจบมศ.5 มาแล้วเข้าไปที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็ไต่ชั้นขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
อ๋อ ครับ
แล้วก่อนจะนั่งผบ.ตร.ก็เป็นนัยยะเดียวกับปลัดกระทรวงกลาโหมคนนี้ที่ล่ำลือกันในสังคมเลยไปกับการนักโทษหนีคดีมาด้วยกันทั้งนั้น
อืมที่มาเหมือนกันเลย
แล้วก็คนที่ตัวเองไปกราบการนี่เป็นนักโทษหนีคดีไม่พอยังเป็นผู้ต้องหาหมายจับทางศาลอีกเหมือนกัน
ครับ
แล้วพอทีจะมาเจอกับกำนันสุเทพบอกว่ามาเจอสุเทพไม่ได้เพราะสุเทพที่หมายจับแล้วทำไมไปเจอนักโทษหนีคดีต่างแดนไปเจอได้แล้ว
ครับอืม
เพื่อกราบการอะไรก็ว่าไปจะกราบตักกราบตีนอะไรต่อเต่าเหมือนกันนะก็ว่ากันมานะครับแต่ในยะคือไปตรงนั้นฉะนั้นมันก็มีพฤติกรรมรับใช้สุดจิตสุดใจ
ครับ
ประเด็นวันนี้พ่อแม่พี่น้องต้องรู้ว่า ข้าราชการในระดับใหญ่ๆในตำแหน่งโครงสร้างการปกครองสำคัญสำคัญบ้านเมืองเนี่ย รับใช้คนนี้สุดจิตสุดใจรับใช้ระบอบทักษิณสุดใจเป็นถึงปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นถึงผบ.ตร.ฉะนั้นบ้านเมืองวันนี้จะให้มันจบง่ายๆอย่างที่ประชมคาดหวังแล้วผมก็อยากให้เป็นเช่นนั้นมันถึงล่อเอาเถิดหนักนั่นไง
ครับ แสดงว่าคำนิยามที่บอกว่าค่าของคนอยู่ที่คนของใครเนี่ยใช้ได้
กับเมืองไทย
กับเมืองไทยเราเวลานี้
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย ยังขอยืนยันว่าไม่มีอะไรชัดเจน เท่ากับสองคนที่มีพฤติกรรมและเป็นคำล่ำลือว่าผู้นำเหล่าทัพ
ครับ
ไปกับการนักโทษที่ต่างแดน
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็อดุลแสงสิงแก้วผบ.ตร.
แล้ววันนี้พฤติกรรมของ เขาก็ยังอย่างที่กำนันสุเทพว่าเขาเลือกข้างประเทศไทย
ครับ อืม
แต่วันนี้เนี่ยการที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรืออะไรก็ดีว่าไม่เล่นการเมืองขอเป็นกลางเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ รัฐธรรมนูญมาตรา 87 เนี่ยที่ต้องการให้เกิดเครือข่ายภาคประชาชนที่เข้มแข็งเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความจริงของบ้านเมืองเพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้วเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจทางการเมืองได้
ครับ
รัฐธรรมนูญเขียนว่าประชาชนเนี่ยจะต้องตัดสินใจทางการเมืองประชาชนต้องทำบทบาททางการเมืองให้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเมื่อประชาชนเป็นเช่นนั้นผู้นำเหล่าทัพก็ไม่หนีบทบาทนี้
อืม
ผู้นำเหล่าทัพบอกว่าตัวเองจะไม่เล่นการเมืองจะต้องเป็นกลางไม่ใช่รัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญเขียนว่าผู้นำเหล่าทัพจะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองชาติศาสนามหากษัตริย์ รวมทั้งรัฐธรรมนูญด้วยเชกเดียวกับประชาชน
ครับ อืม
แล้วเมื่อประชาชนต้องตัดสินใจทางการเมืองตามมาตรา 87 ผู้นำเหล่าทัพก็ต้องตัดสินใจทางการเมือง
ครับ อืม
จะบอกว่าเล่นโกโก้ว่าผมเล่นการเมืองไม่ได้ผมเป็นกลางไม่มีเขียนในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่มีพูดเองทั้งนั้น แล้วก็ไปลงในประเด็นอุปทานของสังคมพวกโลกสวยก็ไปคิดว่าผมก็คิดตามนั้นนี่ผมไม่เข้าข้างใครวันนี้คู่กรณีมีฝ่ายกำนันสุเทพกับมีฝ่ายรัฐบาลผมเป็นกลางไม่เข้าข้างใครอันจริงผิดหมด
ครับอ่ะคุณก่อนขอย้ำท่านอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทหารเข้าใจมาแล้วก็ออกมาพูดเองว่าทหารเป็นกลางอะไรนู่นเนี่ยความคิดนี้ผิดก่อน
ผิดหมดเลย ผิด
เพราะฉะนั้นทหารต้องเข้าใจว่าทหารมีบทบาทถ้าอยู่ในฝ่ายประชาชนเพราะฉะนั้นทหารมีหน้าที่พิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ถูก
ครับ
เขาถึงประกาศจุดยืนก็ไม่ผิดไงว่าเขาเลือกประเทศไทย
ครับ อืม
แต่ ตอนนี้ต้องขั้นตอนมาถึงวันนี้เขาต้องต่อไปอีกว่าเมื่อเลือกประเทศไทยวันนี้ลึกเข้าไปอีก จะเลือก จุดเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกมาเป็นมวลมหาประชาชน
ครับ
ที่ จะปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง
อืม
หรือจะเอาตามแนวทางพวกระบอบทักษิณที่ครองอำนาจอยู่เลือกตั้งก่อนปฏิรูปประเทศผู้นำต้องตัดสินใจ
ครับ
เพราะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบต่อประเทศไทยได้
ครับ
ถูกไหม
ความ
ถ้าคุณเลือกตั้งก่อนปฏิรูปจะกระทบประเทศไทย
ครับ ครับ
อย่างหนึ่ง
เออ
ถ้าคุณปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งก็จะกระทบอีกอย่างหนึ่งอันไหนจะทำเป็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยผู้นำเหล่าทัพต้องคิดและตัดสินใจการตัดสินใจอย่างไงเรียกว่าการตัดสินใจทางการเมืองตามมาตรา
ครับ ครับ
87 ของรัฐธรรมนูญ
ตอนนี้เรื่องของกระแสมองโลกสวยนักวิชาการมองโลกสวยจะต้อง มีทั้งยังกลางอยู่มีทั้งตอนนี้กระแสอาจจะไปอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของการ เลือกตั้งก่อนแล้วค่อยไปปฏิรูปกันทีหลังหรือบางคนอาจจะให้เวลายิ่งลักษณ์ช่วงหนึ่งก่อนแล้วก็ให้ทำปฏิญาณด้วยกันว่า จะต้องมีต่อต้านคอร์รัปชันตอนนี้กระแสไปยังไงแล้วครับตอนนี้
เราต้องไปดูผบ.สูงสุด ตอนนี้จะพูดเฉพาะทหารไง
ใช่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 
ผบ. สูงสุดแย่กำนันสุเทพว่าเมื่อกำนันสุเทพพูดในที่ประชุม
ครับ เออ
ว่าถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งไปก็โกงกินอะไรต่ออะไรโกง แสนเสียงแล้วเข้ามาปกครองแล้วประชาชนก็มาเงี้ยไม่มีวันจบก็เป็นวงจรอุบาทวงจรอำมหิตอะไรก็ว่าไป
ครับ
ผบ.สูงสุดก็แย่ว่าเอาถ้าไม่สบายใจตรงนั้น เลือกตั้งโดยมีกรรมการกลางมาคุมได้ไหม
อืม
แต่ก็ไม่ได้พูดว่าจะต้องเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปประเทศนะตามที่ปลัดว่านะ
ครับ ไม่ได้ระบุวันที่ด้วย
ตอนนี้มันก็มีประเด็นว่าเมื่ออย่างนี้แล้วผมอยากจะถามว่ากกต.ทั้งหมดอยู่ได้อย่างไรเพราะว่าวันนี้กองทัพแห่งชาติเขาก็ไปในทางประชาชนแล้วว่าไอ้กกต.มันไร้ประสิทธิภาพ
ครับ
มันคุมการเลือกตั้งไม่ได้
ฮะ
เพราะการคุมการเลือกตั้งของกกต.ที่พยายามจะจัดการเลือกตั้งเหลือเกินมันทำให้ประเทศชาติมีปัญหามาจนถึงชั่วโมงนี้ไง
ครับ
เพราะมันได้คนโกงมากุมอำนาจ
อืม
และไอ้คนเหล่านี้ก็เป็นกบฏต่อ ประเทศชาติบ้านเมืองต่อรัฐธรรมนูญจากศาล วินิจฉัย
ครับ
ถูกไหมฉะนั้นวันนี้กบฏจากศาลวินิจฉัยผู้นำเหล่าทัพก็ต้องตระหนักถึงเรื่องนี้
อืม
ผมเพิ่มต่อกบฏอีกข้อหนึ่งเรื่องศาลโลกเรื่องกรณีไทยกัมพูชา
ครับ
เพราะไปดื้อขึ้นศาลโลกเป็นจำเลยแล้วศาลพิพากษาจะแบ่งแยกราชอาณาจักรไทยการกระทำกับคณะชุดนี้ทั้งนั้นเป็นชุดเดียวกับที่ศาลนูญวินิจฉัยที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
เมื่อเป็นกบฏแล้วกองทัพแห่งชาติมีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยต้องตัดสินใจ
อืม
ตรงนี้แล้วประกาศมาเขาเรียกว่าตัดสินใจทางการเมืองเชกเดียวกับประชาชนตัดสินใจทางการเมืองแล้วเคลื่อนไหวสร้างเป็นมติมวลมหาประชาชน
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ประชาชนก็ทำหน้าที่เขาสมบูรณ์ ครบถ้วนกระบวนความแต่ผู้นำเหล่าทัพท่านต้องตัดสินใจลึกไปกว่าประกาศเพียงว่าเลือกประเทศไทย
ขอถามท่านเลยว่าอันนี้เวลาแหมเสียเวลาจริงๆหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทหารจะรออะไรอยู่หรือจะรอให้ประชาชนมากกว่า5 ล้านออกมาแล้วทหารถึงจะ บรรลุ หรือทหารค่อยจะออก action ทหารกำลังรออะไรอยู่ครับ
ถ้าไปมุมนั้นประชาชนเขาก็เกิดใจเขาก็ ทหารมาถึงเวลานี้ตัดสินใจได้แล้วทหารกลัวอะไรทหารใจชาติกล้าหาญ ก็ถูกประชาชน ตั้งประเด็นเหล่านี้
ครับ
ก็ผมก็ทิ้งประเด็นนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเวลานี้จะต้องส่งต่อท่านนายช่างอะไร
ใช่ครับผม
นายช่างอะไรกรมชล
ดำรงกิจม่วงงาม
อดีตกรมชลครับ นะครับแล้วก็เอาละเดี๋ยวมีจังหวะอะไรเรามาขยายผลอีกทีเสียดายเวลามันหมดลงแล้วก็ทิ้งประเด็นไว้แค่นี้นะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้สำหรับแขกรับเชิญท่านแรกนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอส่งท่านแต่เพียงเท่านี้พักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับแขกรับเชิญท่านที่2ครับ กลับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนคุณผู้ชมยังอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์นะครับเมื่อสักครู่ได้พูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ เรื่องของทหารในบทบาท2วัน2ฝ่ายอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละแต่พูดกันคนละแบบเลยวันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับกับแขกรับเชิญท่านต่อไปคุณดำรงกิจม่วงงามอดีตวิศวกรจากกรมชลประทานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอถามต่อในประเด็นเดียวกันเลยนะครับ2วัน2เหตุการณ์เสาร์อาทิตย์ผบ.เหล่าทัพต่างๆกับปลัดกลาโหมพูดคนละเรื่องเลยท่านคิดว่ายังไงครับ
อ๋อครับผมขอจะพูด2 วันนั้นที่ผ่านมานะครับผมขอพูดย้อนไปนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อสัก 3-4 วันมานี่เอง
ครับ
ผมได้ดูรายการในช่องไทย
PBS
PBS รายการตอบโจทย์หรือไงไม่มีป่ะรายการตอบโจทย์นั่นแหละ
เข้าใจว่ามี
ผมเห็นมีทหารอยู่คนหนึ่งแต่งชุดทหารเต็มยศเลย
ครับ
มันนั่งตอบพิธีกรผู้หญิงนะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะผมก็ไม่ได้จับประเด็นอะไรเพราะว่าผมไม่รู้จักท่านคนนี้มาก่อนแล้วก็พูดไปแบบเอ๊ะผมพูดน่าสนใจนะผมตอนแรกจะไม่ฟังนะจะไม่ดูผมก็ดูตลอดเลยทีนี้
ครับ ครับ อืม
ดูไปดูมาเอ๊ะมันพูดแบบลักษณะ มันเป็นการเมืองนี่หว่าแบบนี้พูดแบบการเมืองนี่ผมก็สงสัยว่าที่ทหารเขาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่อยู่การเมืองใช่ไหมเขาทหารอยู่ในกฎอยู่ในวินัยของทหารแต่จะไม่ยุ่งกับเมืองแต่ไอ้ทหารคนนี้พูดอยู่แต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแล้วผมก็แบบนอนดูนะครับนอนดูทีวีเขาไม่ได้ไปอ่านดูที่ใต้ชื่อว่าเป็นใครนะครับก็นอน
ครับ อืม
หันหลังให้ทีวีแล้วก็
ครับ
ฟังเสียงไปเรื่อยๆ
อืม
เขาเพิ่งมากระจ่างเมื่อตอน
วันไหนกระจ่างวันไหน
ที่ คุณสุเทพพูดเมื่อคืน
เมื่อคืนครับผม
ผมดูรายการคุณสุเทพนะคุณสุเทพพูดโอ้ชัดขึ้นเนี่ยคนนี้แสดงว่าคนนี้เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมนะก็เมื่อกี้ได้มาฟังคุณชัยวัฒน์
ครับ
สินสุวงศ์พูดเอ๊ะมันก็ชัดเจนนี่ว่าเขาเข้าใจตรงกันนะผมว่าเอ๊ะนี่ทหารเมื่อไม่สนใจการเมืองทำไมต้องมาพูดการเมืองแล้วก็แต่งตัวเต็มยศเลยด้วยไอ้พูดการเมืองแบบแต่งชุดทหารมาหมายถึงอะไรวะเนี่ยหมายถึงเอาทหารมาขู่ประชาชนหรือไงเนี่ย
คุณดำรงกิจเข้าใจคุณพลเอก นิพัฒน์ทองเล็กเข้าใจว่าอะไรบ้างเข้าใจกระจ่างขึ้นนะที่บอกว่ากระจ่าง
อ๋อผมกระจ่างขึ้นผมว่าที่ทั้งคุณสุเทพพูดทั้งคุณชัยวัฒน์พูดนี่ผมว่าอันนี้เลือกข้างแล้ว
หนึ่งเลือกข้าง
คนนี้เลือกข้างแน่นอน
สองขี้ข้า
ไม่รู้ผมที่คุณชัยวัฒน์พูดผมว่าถูกหมดอ่ะ
ครับ
ผมก็ฟังคุณชัยวัฒน์คนระดับคุณชัยวัฒน์คุณสุเทพพูดนี่ผมเชื่ออยู่แล้ว
ได้ดีเพราะพี่ให้อันนี้ชัดเจนถ้าอย่างนั้นเพราะว่าทั้งสองคนทั้งสองท่านตั้งแต่คุณสุเทพจนถึงคุณชัยวัฒน์ก็ยืนยันว่าได้ดีเพราะพี่ให้แบบผบ.ตร.เลย
ไอ้นี่ก็ชัดเจนใช่ ใช่ ผมต้องขอบคุณทั้งปลัดกระทรวงกลาโหมขอบคุณทั้งคุณสุเทพขอบคุณทั้งคุณชัยวัฒน์นะ
ครับ ครับ
ทำให้ผมนี่มีเรื่องขึ้นมาเรื่องคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งว่าเอ๊ะ
ครับ
ทหารเคยพูดอีกอย่างแล้วทำไมเวลานี้มาพูดอีกอย่างอะไรมาทำอีกอย่าง มันไม่แน่ใจไม่แน่นอนงั้น
ครับ
วันก่อนนี่ผมดูที่คุณสุเทพเนี่ยไปพบกับ เหล่าทัพนะ
วันเสาร์
วันเสาร์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ที่ ครับ
ผมเนี่ยสบายใจเลยจากการตอบของเหล่าทัพนะจะ
ทหารอยู่ข้างประเทศ
อยู่ข้างประเทศประเทศนี้มันมีชาติศาสนาพระกษัตริย์และก็ประชาชน
ครับ
ท่านต้องอยู่ครบถูกไหมท่านตอบถูก
อืม ครับ
ผมไม่มีกังขาเลยผมฟังแล้วผมก็สบายใจไป
ไม่แตะเรื่องเลือกตั้งด้วยนะ
ไม่แต่เลยใช่
ครับ
ก็สบายใจไงเขา ทหาร ท่านอยากจะเป็นลักษณะอย่างนั้นท่านอยู่ในขอบของทหารแล้วก็ถูกต้องแล้ว
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องประชาชนท่านบอกว่าเอาประชาชนว่ากันไปก็ประชาชนก็ตกกันในเหตุผลของประชาชนไอ้ฝ่ายนี้เขาตั้งเวทีฝ่ายนู้นเขาตั้งเวทีกันเขาว่ากันไปเขาดีอยู่แล้วพอมาปลัดกระทรวงกลาโหมมาพูดขึ้นมาใหม่เมื่อวานเนี่ยนะขับที่ผมดูมาวันก่อนนี้
ครับ อืม ครับ เมื่อวานนี้ คนละเรื่อง
เฮ้ยมันไม่ใช่มันคนละเรื่องนี่แล้วจะเอาไงแน่จะให้ประชาชนฟังด้านไหนแน่
ตกลงเชื่อทางฝั่งคุณสุเทพ ยืนยันว่าทหารเอาประเทศ